มหาชัยมหาฤกษ์ลำชนเฉลิม ศรีสิทธิมงคลเสริมโสดซอง จวงจันทร์สุขันเจิมพจงกราบ รวมเจตจงรักพ้องเทิดไท้ทูลพระขวัญ ที่สิบถวันรัฐไทยธรรมรง สืบศักดิ์จักรีพงศ์ผ่านฟ้า พินโยยั่งยืนยงเย็นศิระ บุญราชบุญแหล่งล่าร่มเพียงโพทอง เปรมปองผองพักเบื้องบทมาน ขอพึ่งโพธิสมภารผ่องแผ้ว เกษมสมัยสุขสมานปราโมทมวลเทิน ประภัยพิสุทธิ์ดุจแก้วแห่งแก้วโกสินทร์ อาจินวจีจิตพร้อมประชุมพร เกริกพระเกียรติคุณขจรถิ่นแคว้น มไหศูนย์มิ่งมหิศรสยามรัฐ เจริญนิรันดร์ มั่นแม้นอื่นด้าวใดเสมอ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าสมาคมแม่บ้านทั้งหก